สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ10ล่างนะคะเทียบชน3สูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ10ล่างนะคะจะเป็น3สูตรเก่านะคะเป็นสูตรที่แอดลงให้ตั้งแต่งวดที่ออก91นะคะ ในงวดนี้เนี่ยชนนะคะที่9ชน7901นะคะออก91นะคะเข้ามาที่9งวดที่แล้วเราเหลือ3สูตรนะคะก็ชนที่70124นะคะอันนี้แอดเอาไปคัดนะคะกับ เลขดับให้นะคะซึ่งเลขดับของเรา10ล่างนะคะขั้นเทพนะคะดับมายาวนานนะคะ ติดติดกัน10กว่างวดนะคะก็งวดที่แล้วหลุดนะคะมีติดดับ2ไป1สูตรนะคะฉะนั้น ในงวดนี้เนี่ยก็จะเอาแอดไม่ได้เอาเลขดับมาตัดให้นะคะ ผลรางวัลเนี่ยออกมาที่26นะคะ ตัวยังเข้ามาอยู่นะคะสำหรับ2นะคะตัวชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในงวดนี้3สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะเดินยาว77งวด เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ06นะคะเด่น0 2 3 4 5 6 7นะคะออก06เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่7 9 0 1 2 3 4ผลรางวัลนะคะออกมาที่26นะคะเข้ามานะคะที่2สูตรนะคะเราจะใช้หลักหมื่น2ครั้งหลักพัน4ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6นะคะ6บวก2เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะคะเราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่1นะคะ6 8 9 0 1 2 3 เรามาดูสูตรที่2กันนะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ76งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ196นะคะเด่น4 5 7 8 0 1 2นะคะออก196อ๋อขอโทษค่ะงวดที่ออก02เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมาเด่นที่4 5 7 8 0 1 2ผลรางวัลออกมาที่26นะคะเข้ามาที่2สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน2ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1เราจะได้10ล่างในสูตรที่2ฮะ3 4 6 7 9 0 1 3 4 6 7 9 0 1เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่3นะคะสูตรที่3สถิตินะคะ76งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก02เด่น0 1 2 4 5 7 8ออก02เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมาเด่นที่0 1 2 4 5 7 8ผลรางวัลออกมาที่26นะคะเข้ามาที่2สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่น10ครั้งหลักพัน2ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกค่าที่8 0บวก0เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้10ล่างในสูตรที่3ค่ะ9 0 1 3 4 6 7เดี๋ยวเรามาดูนะคะตัวชนนะงวดนี้ ตัวชนในงวดนี้นะคะตัวแรกนะคะก็คือ6ตัวต่อมานะคะ ก็คือ9ตัวต่อมานะคะก็คือ0ตัวต่อมานะคะก็คือ1ตัวต่อมานะคะก็คือ3เราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะ6 9 0 1นะคะ3นะคะได้ตัวชนนะคะ6 9 0 1 3ได้ตัวชนนะคะทั้งหมดนะคะ5ตัวนะคะในงวดนี้นะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมองว่าเยอะนะคะก็ต้องเอาไปตัดนะคะกับ เลขดับนะคะแต่ว่าอัตราการเสี่ยงนะคะก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะหรือไม่นะคะ10ล่างนะคะที่แอดทำคู่คี่ให้เนาะในงวดนี้เนี่ยตามความน่าจะเป็นนะคะ10ล่างน่าจะมาที่เลขคู่นะคะเลขคู่ในนี้นะคะก็จะมีที่6กับ0นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อพิจารณานะคะแต่ว่าถ้าเราไปดูตามสูตรดับนะคะ สูตรเก่า4สูตรที่ยังเหลือนะคะ6กับ0เนี่ยติดดับนะคะทั้ง สองตัวเลยนะคะซึ่ง ถามแอดนะคะความชอบส่วนตัวในงวดนี้เนี่ยทั้ง6และ0เนี่ยติดเด่นนะคะของแอดนะคะฉะนั้นเราไม่รู้นะคะว่าเลขดับของเราเนี่ยจะยังดับต่อไหมนะคะเพราะว่า อย่างงวดที่แล้วเนี่ย5สูตรน่ะจะดับมาประมาณที่แอดลงให้เนี่ยน่าจะ10งวดติดๆเลยนะคะ10กว่างวดติดๆเลยแล้วทีนี้เขามาหลุดงวดที่แล้วนะทีนี้ยังเหลือ4สูตรเก่าเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะดับหลุดได้นะคะฉะนั้นดับชนเด่นเนี่ยแอดยังให้เลือกเด่นอยู่นะคะเสร็จแล้วถ้าหากว่า6กับ0เนี่ย ที่เป็นเลขคู่เนี่ยยังเด่นนะคะก็เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะคะระหว่าง6กับ0เนี่ยเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่า เลขดับนะคะอาจจะเดินต่อนะคะก็ อาจจะมาที่เลขคี่ก็ได้นะคะใครจะไปรู้นะคะ913นะคะเพื่อนลองเลือกพิจารณานะคะถ้าชอบเลขคี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ